สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็ยังมีสาวเมียนมาอายุ ยี่สิบเอ็ด ที่เขามาทำงานอยู่ที่สมุทรสาคร อยู่ๆเขาก็ป่วยไม่รู้เป็นอะไร เขาก็ต้องไปหาหมอ ที่คลินิกหมอนะ พอเขาเข้าไปหาหมอ หมอตรวจอาการแล้วก็ บอกว่า แม่สาวเมียนมาเนี่ย เป็นไข้หวัดใหญ่ ก็ต้องฉีดยา ก็เลยบอกสาวเมียนมาว่า เดี๋ยวคุณต้องฉีดยาหนึ่งเข็มนะครับ แล้วก็เอายาไปกินเดี๋ยวก็หาย ส่วนแม่สาวเมียนมาก็ตอบหมอไปว่า คุณ หมอคะ ฉัน ไม่ฉีดยา ได้ไหมคะ เพราะ ฉันกลัวเข็มค่ะ กิน แต่ยาได้ ไหมคะ ส่วนหมอก็เลยถามไปว่าเอ้าทำไมถึงไม่ฉีดยาล่ะคะ ฉันกลัวเข็มน่ะหมอแล้วก็กลัว เจ็บด้วย หมอก็เลยบอกแม่สาวเมียนว่าไปว่า ไม่เจ็บหรอกครับ เหมือนมดกัด สาวเมียนมาก็เลยมองหน้าหมอแล้วก็บอกว่า ช้ามาเชื่อช้ามาเชื่อ เจ็บ ผู้ชายคนแรก ที่บอกกับช้าง ครั้งแรกที่ช้างดงมันก็บอกว่ามาเจ็บมาเจ็บ พอช้างดงเข้าไปเท่านั้นเอง เดิน ขา ทางเป็นอาทิตย์เลยนะ หมอ ประเดี๋ยวเฮ้อ สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีพ่อบ้านเลิกจากทำงานนะ กลับบ้าน กลับไปโดยไม่ให้ภรรยารู้หรอก ภรรยาก็อยู่ในครัว อยู่ๆก็ผละประตูเข้าไปในครัว ภรรยาหันมาเจอก็ตกใจ สามีก็เลยพูดกับภรรยาว่าคุณคุณ เดี๋ยววันนี้เพื่อนฉันจะมากินข้าวด้วยนะ ส่วนภรรยาก็บอกสามีไปว่าจะมากินได้ยังไงล่ะคุณ บ้านเราสกปรกจะตายตอนเนี้ย ห้องนงห้องน้ำก็เหลืองไปหมด ผ้าก็ไม่ได้ซัก บ้านก็ไม่ได้ถู จานข้าว ของในครัวก็ยังไม่ได้ล้างเลยคุณ จะชวนเพื่อนมากินได้ยังไง ส่วนสามีก็ตอบภรรยาไปว่าทั้งหมดที่คุณพูดมาเนี่ย ผมรู้หมดแล้ว คุณรู้แล้วแล้วจะชวนเพื่อนมากินทำไมล่ะคะ ส่วนสามีก็เลยบอกว่า ที่ฉันชวนมันมาเนี่ย มันกำลังจะแต่งงานพอดี ก็กะว่าจะให้มันน่ะ มาดูว่านรกอ่ะเป็นยังไง อืม ประเดี๋ยวเหอะ สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็มีสำนักอาจารย์ทำเสน่ห์แห่งหนึ่ง มีผู้หญิงสามคนที่เข้าไปพบอาจารย์ แล้วก็ไประบายความทุกข์ให้อาจารย์ฟัง ผู้หญิงคนแรกก็บอกอาจารย์ไปว่าอาจารย์เจ้าขา พอดีมือดิฉันเนี่ยไปโดนของรับผู้ชาย ดิฉันจะแก้เคล็ดให้มันหายซวยยังไงคะ ส่วนอาจารย์ก็เลยบอกว่าโน่นน้ำมนต์ในโอ่งนนเอาไปตักล้างมือซะ ส่วนคนที่สองก็บอกอาจารย์ขา อาจารย์ขา ดิฉันเนี่ยโดนของรับของผู้ชายชนที่หน้าอก ดิฉันจะทำยังไงเจ้าคะ ส่วนอาจารย์ก็เลยบอกว่าไปเอาน้ำมนต์ที่โอ่งน่ะ ล้างที่หน้าอกซะ ส่วนคนที่สามก็เดินตรงไปที่โอ่งน้ำมนต์ทันที อาจารย์ก็ตกใจ แล้วก็ถามหญิงสาวคนที่สามไปว่า นี่เธอจะเอาน้ำมนต์มาล้างมือหรือล้างหน้าอกล่ะ ส่วนหญิงคนที่สามก็หันมาบอกอาจารย์ว่า ดิฉันไม่ได้ล้างอกและล้างมือหรอกค่ะ ฉันจะเอาน้ำมนต์มาบ้วนปากค่ะ อืม ประเดี๋ยวเหอะ สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็ยังมีคู่บ่าวสาวน่ะ เขาแต่งงานกันเสร็จพอส่งตัวเข้าเรือนหอ อาบน้ำอาบท่าเสร็จจะนอนบนเตียงด้วยกัน เจ้าสาวก็พูดกับเจ้าบ่าวไปว่า พี่เนี่ยโชคดีมากนะคะ ที่ได้น้องมาเป็นเมีย เพราะน้องเนี่ย ไม่เคยผ่านมือใครมาก่อนเลยค่ะ ส่วนเจ้าบ่าวก็หันไปมองหน้าเจ้าสาวแล้วก็ยิ้ม แล้วก็พูดขึ้นว่า น้องก็โชคดีเหมือนกันครับ เพราะว่าพี่เนี่ย ก็ไม่เคยผ่านมือใครมาก่อนเลย นอกจากมือตัวเองครับ ประเดี๋ยวเหอะ สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็ยังมีคุณนายสมรกับคุณนายสมัย สองเพื่อนบ้านเขาคุยกัน สาวใหญ่ในวัยอายุหกสิบกากา ยายสมัยเขาก็บอกยายสมรไปว่า มันมียาฝรั่งนะ ชื่อไวอาก้า มันทำให้ นกเขาเนี่ยกลับมาขันได้ ส่วนคุณยายสมรก็เลยบอกว่าจริงเหรอ คุณยายสมัยก็บอกว่าจริงสิ ฉันลองแล้ว ฉันลองให้สามีฉันกินแล้ว คุณยายสมรก็ถามว่าผลมันเป็นยังไงบ้างล่ะ คุณยายสมัยก็เลยบอกว่า ฉันก็ไม่กล้าจะบอกตรงๆอะนะ เพราะว่าถ้าไปบอกว่ายา เนี่ยเป็นยาทำให้นกเขาขัน ฉันก็กลัวสามีฉันจะอาย ฉันก็เลยออกอุบาย บดยาใส่ไว้ในผัดไทย เท่านั้นเองพอสามีฉันกินเข้าไป คุณยายสมรก็ถามว่า แสดงว่า สามีมีอารมณ์ทันทีเลยใช่ไหม มันไม่ใช่สิ สามีฉันเทผัดไทยทิ้งหมดเลย เอ้า ทำไมล่ะ เพราะเส้นผัดไทยน่ะมันแข็งโด ทุกเส้นเลยนะ อืม ประเดี๋ยวเหอะ สวัสดีครับคุณผู้ชม มันก็ยังมีคุณนายเปล่าเปลี่ยว อยู่บ้านแต่เพียงคนเดียว สามีไปต่างจังหวัดหลายเดือน ก็เหงาใจเกิดอารมณ์หงุดหงิด จะทำยังไง นึกไปนึกมา นึกขึ้นมาได้ ก็นึกถึงคนสวน เลยลงไปตามคนสวน แล้วก็บอกคนสวนไปว่า เดี๋ยวเธอขึ้นไปหาฉันที่ห้องหน่อยนะ ส่วนคนสวนหนุ่ม ก็ตอบรับคุณนายไปว่าครับผม ผ่านไปสักพักหนึ่ง คนสวนมันก็ขึ้นไปที่ห้องคุณนาย พอเปิดประตูเข้าไป มันก็เห็นคุณนายนอนถ่างขาแก้ผ้าอยู่ มันก็ตกใจ แล้วมันก็เดินเข้าไปหาคุณนาย คุณนายก็ยิ้ม แล้วมันก็บอกคุณนายไปว่า เดี๋ยวผมมานะครับ คุณนาย คุณนายก็เลยแปลกใจ ก็เลยถามสวนไปว่า เธอจะไปไหนหรือ ส่วนไอ้คนสวนมันก็ตอบคุณนายไปว่า อ๋อ ผมจะลงไปเอากรรไกรตัดหญ้าครับคุณนาย ประเดี๋ยวเฮ้อ